ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะฮะวันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดีความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะจ๊ะวันนี้จะมาขอแนะนำนะฮะ product อีก product หนึ่งที่ขายที่ร้านของผมเองนะฮะนั่นก็คือบริษัทไทยไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะนำเครื่องย่อยสลายไม้ครับเครื่องย่อยไม้นั่นเองพูดง่ายๆเครื่องย่อยไม้ของ PATIPONG ติดรถกับแบบติดกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5065E นะฮะ 65 แรงม้า <coughs> หายใจไม่ทัน เบื่อนะเวลาใส่แมสเนี่ยใส่แมสแล้วมันเหนื่อยแล้วมันหายใจลำบากแต่ว่ามันก็ต้องใส่ไง มาดูนะฮะนี่เลย เครื่องย่อยนะฮะ PATIPONG นะครับผมรุ่นนะฮะ5310นี่เลย ภาพมันกลับกันเดี๋ยวค่อยไปเกรดเอาใหม่ PATIPONG นะฮะ5310นะครับตอนนี้จะย่อยอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะฮะสำหรับเครื่องย่อย5310กับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5065E นั่นเองนะจ๊ะไปชมกันดีกว่านะจ๊ะ นะฮะเราจะมาเริ่มจาก ทางมะพร้าวอันเบาๆก่อน ทางมะพร้าวของเราก็จะอยู่ที่ ตอนนี้นะครับ7นิ้ว8นิ้วอันถ้านับจากตัวปลายก็จะประมาณ 8-9 นิ้วตรงนี้ ประมาณ10นิ้ว จะเริ่มจากตัวนี้ปั่นก่อนว่ามันจะเป็นแบบไหนกันนะฮะเราลองดูกันเลย อันต่อมาเราจะเอาลูกมะพร้าวนะครับเราหาได้แค่นี้นะครับลูกมะพร้าวก็5นิ้วนะครับความกว้างนะครับความยาวอยู่ที่ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ8นิ้วนะฮะสำหรับลูกมะพร้าวนะครับมีทั้งหมด2ลูก3ลูกเราจะมาลองกันดูว่ามันจะเป็นแบบไหนสำหรับลูกมะพร้าว ทีนี้อันต่อมาเรา เอาต้นมะพร้าวที่ทำการผ่าแล้ว ก็เส้นผ่าศูนย์กลางครับ ตอนนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่4นิ้วนะฮะแล้วก็ทางยาวก็อยู่ประมาณ6นิ้วนะฮะเกือบ6นิ้ว นี่ฮะ5นิ้วครึ่งนะครับสำหรับทางยาวแล้วก็ ยาวก็เท่านี้ครับประมาณ27นิ้ว ก็60%นี่ ท่อนมะพร้าว แล้วก็จะแหย่เข้าไปอย่างเครื่องนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นแบบไหนจ้ะ มาอันต่อมา ต้นกล้วย ต้นกล้วยตัวนี้นะครับเราหาได้มาเท่านี้ <laughs> เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ประมาณ6นิ้วนะครับ ยาวก็ประมาณ1เมตรกว่าๆนะครับสำหรับต้นกล้วย กลับมาลองดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนนะฮะ อันสุดท้าย นี่คือไฮไลท์ที่เด็ดนะครับนั่นก็คือต้นยอดมะพร้าวตรงๆนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่7นิ้ว ยอดมะพร้าวนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง7นิ้วนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่า ยอดมะพร้าวมันจะเป็นแบบไหน โอเค เรียบร้อยไปแล้วฮะสำหรับการปั่น ย่อยสลายไม้นะครับมีทั้งทางมะพร้าวมีลูกมะพร้าวมีต้นกล้วย มียอดมะพร้าวนะครับแล้วก็มีหลากหลายต่างๆนานานะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของเครื่องย่อยสลายกิ่งไม้ของ PATIPONG นะฮะก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่ามีประสิทธิภาพมากแค่ไหนยังไงก็ถ้าได้สนใจก็นะฮะติดต่อได้ที่ครับ 0656941495 หรือ ID Line @boy นั่นเองนะครับ ก็อันนี้ติดกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5065E ถ้าสนใจถ้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ก็เหมือนกันฮะ Tractor BOYz นะครับ @Tractor BOYz เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะฮะฝากไว้ด้วยครับนี่ก็ขอขอบคุณนะครับ กลุ่มมะพร้าวแสงอาทิตย์นะครับที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ให้โอกาสสำหรับบริษัทไทยไทแทรกเตอร์นะครับ dealer เล็กๆของเรานะฮะใครท่านใดสนใจทางภาคใต้ครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ติดต่อมาได้นะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ